ถิ่นวีรชน คนกล้า คู่ล่าพระนอน นำกระฉ่อนช่อนแม่ลา เทศกาลกินปลาประจำปี สิงห์บุรี เมืองบางระจัน สวัสดีครับ ผมเด็กชาย Siwach Junpoung ม.3/10 เลขที่ 15 วันนี้ผมมาทำนำเสนอผลงานเรื่องบางระจันในรูปแบบ PowerPoint นำเสนอคุณครูรัตนาพรแก้วมณีครับ ประวัติผู้แต่งหนังสือบางระจันที่ผมได้เลือกมา ประวัติชีวิตของก้านบุญเพ็งนะครับ เขาเนี่ยเคยเป็นทหารมหาดเล็กของรัชกาลที่ 5 พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ลาออกมาทำอาชีพส่วนตัวเป็นนักเขียนหนังสือ ผลตอบรับที่ได้ในรอบแรกนะครับ เขาก็ไม่ประสบความสำเร็จ ลาออกมาเป็นคนว่างงานเขียนหนังสือขาย เขาเนี่ยก็ได้กลับบ้านนอกกลับบ้านนาบ้านเกิดของเขา ก็มีอาการติดเหล้าติดสุรา การที่ติดเหล้าติดสุราเนี่ย ความรู้ในหัวเขาเนี่ยมันก็ยังไม่หายครับ เรื่องราวเรื่องเล่าอดีต เรื่องราวเรื่องเล่าชนบทบ้านนอกเนี่ย เขามีเต็มหัวเลย เขาเนี่ยก็ได้กลับมาตั้งตัวใหม่กับเพื่อนของเขา เพื่อเขียนหนังสือเล่มแรกของเขา เล่มแรกนะครับ ประสบความสำเร็จ แต่น่าเสียดายหลังจากเขาเขียนหนังสือได้ แต่เขากลับเสียชีวิตด้วยโรคสุราเรื้อรังในอายุ 37 ประเภทหนังสือ บางระจันของไม้เมืองเดิมเป็นหนังสือแนววรรณกรรม ชาวบ้านบางระจันในรูปแบบนวนิยาย เป็นเรื่องแรกที่แต่งในพ.ศ. 2480 ถึง 2485 เป็นยุคที่จอมพลป.พิบูลสงครามใช้นโยบายสร้างชาติ สร้างสิ่งเร้าต่างๆ เพื่อรวมพลังของประชาชน กำหนดรัฐนิยม จัดการประกวดแข่งเพลงของชาติ บทละคร บทเพลง เพื่อเน้นถึงความยิ่งใหญ่ของชนชาติไทย เนื้อเรื่องนะครับ จากในหนังสือของไม้เมืองเดิม บางระจันเป็นเรื่องของนายทหารกองหน้า ทหารม้าหนุ่ม ชื่อทัพ หลังจากแพ้สงครามที่พม่าที่ยุทธการอ่าวว่า และไม่ยอมไปรายงานตัวต่อนายทัพ เพราะการแตกทัพนั้นหมายถึงการโทษประหาร แต่กลับรวบรวมกำลังกองโจรทหารม้าบ้านคำหยาดคอยปล้นกองทัพพม่า และคอยช่วยเหลือชาวบ้านที่ถูกทหารพม่ารังแก ทัพมีศัตรูคู่อาฆาตชื่อสัง ซึ่งเป็นทหารหลวง ต่อมากลายเป็นมิตรกัน และชักชวนกันไปบ้านบางระจันเพื่อทำศึกกับพม่า ทำสงครามกับพม่าถึง 7 ครั้ง แต่ครั้งที่ 8 ไม่สามารถต้านทานกำลังของพม่าได้ ทุกคนในค่ายบางระจันถูกฆ่าตายหมด ในระหว่างที่เรื่องดำเนินต่อไปก็มีเรื่องราวความรักเกิดขึ้น ในระหว่างการสู้รบดังกล่าวด้วย พม่าตีค่ายบางระจันเพราะชาวบ้านบางระจันไม่ยอมสวามิภักดิ์ แม้ว่าจะพยายามเกลี้ยกล่อมให้ยอมแพ้แล้ว แต่ชาวบ้านบางระจันกลับฆ่าทหารพม่าล้มตายเป็นจำนวนมาก พม่าจึงทนไม่ไหว พยายามตีค่ายบางระจันหลายครั้งถึง 7 ครั้ง แต่ก็ไม่สำเร็จ ชาวบ้านบางระจันต่อสู้ด้วยการเดินทางเข้าขอปืนใหญ่ในเมืองหลวง อยุธยาแต่ไม่ได้เพราะเมืองหลวงเกรงว่าหากค่ายแตกปืนใหญ่จะกลายเป็นอาวุธเสริมทัพให้พม่าเข้ามาตีกรุงศรีอีก พระยารัตนาธิเบศรจึงหล่อปืนใหญ่ให้2กระบอก แต่ก็สู้พม่าไม่ได้ ค่ายแตกชาวบ้านล้มตายกันเป็นจำนวนมาก ข้อคิดที่ได้จากเรื่องนะครับ ข้อแรกการรักชาติ แน่นอนครับ ชาวบ้านบางระจัน ยอมตายทั้งหมู่บ้าน ยอมปกป้องชาติของเราในทุกวันนี้ ข้อที่ 2 การพัฒนาบ้านเมือง ชาวบ้านบางระจันสู้พม่าไม่ได้เพราะขาดปืนใหญ่นะครับ ความทันสมัยเทคโนโลยีในยุคนั้น เป็นสิ่งที่ได้เปรียบมากในการทำสงคราม คือชาวบ้านบางระจันเนี่ยกองกำลังน้อยกว่า ยุทโธปกรณ์น้อยกว่า เลยสู้พม่าไม่ได้ ก็คือ เจริญน้อยกว่า ยังเป็นดาบเป็นธนูขี่ควายถือขวานไล่ฟัน ข้อที่ 3 ความสามัคคีคือพลัง ข้อนี้เด่นมาก เพราะว่า ชาวบ้านบางระจันนี่ต้านได้ถึง 7 ครั้งกันเลยทีเดียว ซึ่งไม่ธรรมดามากสำหรับหมู่บ้านเล็กๆ ที่สู้กับกองทัพพม่าได้ขนาดนี้ เขานะครับต่อสู้กันทั้งหมู่บ้าน ไม่ได้สู้คนเดียว มีนายจันหนวดเขี้ยว นายแท่น ไอ้ทองเหม็น ข้อที่ 4 นะครับ ความกล้าหาญวีรชนที่อยู่หลังรูปเนี่ย มีกันทุกคนแน่ๆ ยอมตายได้เพื่อแผ่นดิน 5. การเสียสละ ก็ จบแล้วนะครับ ขอขอบคุณผู้ชมทุกคนมากนะครับ ที่รับชมคลิปผมจนจบ ขอบคุณครับ